เดี๋ยวก่อน
เร็ว
หาที่หีอยู่
ทีนี้ถามมาขาศูนย์หนึ่งออกได้ก่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ใจเย็น
ตัวมันจะหวานแคนข้างหน้า
ไม่เป็นไร
ได้เหรอ
ถอดบ่วง
เดี๋ยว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 
ถอดบ่วงก่อน
โอ้ยแล้วนะ
เออ
ถอดบ่วงก่อน มงรถแล้วโอเค
เออ
มา
Are you ready? อุ้ยมา บ่อยไอ้อัพ
รัดแขน
แขนแขนแขน โอ้ยโอ้ย มันอันดล็อกละ
กูเสือวันนี้งูตายเอา
มาตายมาตายมาตาย
เริ่มรัดครับ
อ่าโอเคบอกไปยังบอกไปยัง
ปีนกันปีนกัน
บอกไปยังบอกไปยัง แป๊บนึง
ไอ้มีทางหายใจ
ขาดยังเหมือนเนาะ
บดีฮะบดีกับแน่นบดีกับแน่นกับ
เดี๋ยวกู ปีนให้ได้เออ
สองเมตรกว่า
ไปกระปุ่นไหนแกงอ่ะ
เห็นแต่นี่หาบีบคอไง
บดีบดีเมียมแห้ง เอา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 หนามลงไปกับปืนก่อนมือผังมืออ่ะเอามือก้นหัวไว้
แต่ว่านั่นตัวดำนะชาติ
อืมสองสองเมตรกว่าเกือบสามเมตร
ชาติ
นะ
ตีว่านั่นตี
อ่า
ว่าให้มันตัวดำนะ
อันนี้งูหลามนะ
ตัวยังไงอ่ะ
พี่รู้เอาเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปให้หน่อย